Congratulation เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่สัปดาห์นี้ 15-21 เมษาต้องบอกเลยว่ามีดวงชะตาดี มีโอกาสเป็นมหาเศรษฐี โชคลาภลาภลอยจะถามหามีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาชีวิตของคุณจะได้เริ่มหรือเหมือนได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสถูกหวยมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสจะถูกรางวัลมีโอกาสจะถูกลอตเตอรี่ มีโอกาสว่าดวงชะตาดีมีโอกาสว่าจะมีโชคลาภ ดวงชะตาดีเหลือเกินในช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้โชคลาภได้ลาภลอยมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีโอกาสทางการเงินดีมากจะได้เงินถุงได้เงินถังได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเป็นกระแสเลยทีเดียวนะมีชีวิตที่เหมือนกับว่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆขออย่างเดียวอย่าละโมบโลภมาก โลภมากเดี๋ยวลาภหายเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีมีโอกาสจะร่ำรวย มีโอกาสการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาแต่อย่าละโมบโลภมากเพราะไม่งั้นลาภหายเท่านั้นเอง ดวงชะตาดีมากๆดวงเป็นคนโชคดีดวงเป็นคนจะมีโชคลาภ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ